ดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft นะครับ และนี่คือการสร้างแบบวิธีการสร้างแบบแบบง่ายๆ part two นะครับผม ผมจะสอนสร้างแบบนี้เลยครับ มันไม่ยากเลยครับ เอาระดับง่ายนะครับ easy peasy มาก โอ้โหโอ้โหโทษต่อ นะครับ ตามนี้ครับ
มันบอกอะไร
นะครับ stage two แล้วครับ
มาตามมาเร็วเข้ามา
ฮึบฮึบ
เร็ว
ฮึบฮึบ ฮึบ
เร็ว
อ่า ต่อไปครับ stage three ครับ
มันไม่ลงสี่สามเก้าอ่ะ
มันง่ายจริงๆอ่ะ ฮึบ โอ้ my เอาละครับ ผมก็จะสอนตามนี้นะครับ ไม่เสียเวลาอะไรมากนะครับ เราจะไปหาทำเลดีๆกันนะครับ
อยากจะขอให้เธอโชคดี
โอเคครับ ตรงนี้แหละครับ มันไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ช่างมันเถอะครับ
มันเปิดเองอยู่แล้ว
โอเคครับ ผมจะสร้างเป็นแบบ ตู้นะครับ ผมไม่เอาขุดดินแล้วครับ
ก็ลบทุกแบบ
เบื่อขุดดินมาก
บ้าลบไม่ได้
ผมเอาเป็นตู้ครับ
ลบไม่ได้
แบบที่กั้นอ่ะ
เอาไปถึงไปฟังหาเขาบอก
เอาละครับ
เขาบอก ที่เขาเขา ก็คือแบบ ต้อง
เสร็จแล้วครับ ก็ไก่เสร็จแล้วนะ แต่ยังไม่เสร็จเลยครับ
เหลือแค่นี้
โอเคครับ ก็ได้แล้วครับ เสร็จแล้วครับ เราก็ อันนี้ผมสร้างแบบง่ายๆจริงๆ
มาไปมา
จริงผมอยากขยายความยาวนะ
ยังเปิดไม่ได้เลย
นะครับ
สองคนเลย
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้แล้วครับ ปล่อยลาวาแล้วครับ นะครับ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ
พาเล่นแบบคนแบบแบบน่าเล่นเล่น
ปั๊บ ครับ เรียบร้อยครับ ลาวาโคตรนิ่ง เสร็จแล้วครับ เรา สร้างแบบนี้ครับ
โอ
คือ
้ โอ้โหติดคุกตอนนี้
ต้องกระโดดมาขึ้นบันไดให้ได้ครับ ตามหลักครับ ผมจะเอาไม่สูงมาก เพราะว่ากลัวคุณตายนะครับ ถ้าคุณตายแล้วคุณคงจะต้องกลับไปเริ่มที่บ้าน ผมว่าคุณคงไม่พอใจ แต่ถ้าบ้านคุณอยู่แถวนั้นก็โอเคครับ
สอนแบตเสื่อมแล้วสอนเราไปทำแบตใหม่
แต่ผมคงคิดว่าคุณไม่น่าจะมาทำสิ่งของแปลกประหลาดไว้ข้างบ้านนะครับ เสร็จแล้วครับ เท่านี้เราก็สร้างบันไดเสร็จแล้ว
ก็ขออภัยความโง่เขลาของคนพูดอยู่นะครับ
นะครับ แล้วเราก็ทำอย่างนี้เลยครับ
คนยังบท
stage two นะครับ ตอนนี้ ปุ๊บ one two ปุ๊บ
ก็จะแบบ one two one two one two
one two one two one two
one two one two three four five A
ขุด ครับ ต่อไปครับ one two three four ขุด two ครับ
B four six
one two three four ขุด two ครับ
five six seven eight
one two three four เราจะเอาขนาดไหนก็ได้นะครับ ผมไม่ว่าครับ มันดีที่สุดแล้วครับ เราจะแบบซิกแซกแปลกประหลาดยังไงก็แล้วแต่คน
โอ้โหนี่มันที่ไหนเนี่ย มีข้างบนด้วยเหรอ
อันนี้ครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้ฉากเด็ดถ้าคุณพลาดจบกันที่ ถ้าคุณกระโดดพลาดขึ้นมา มันจบไม่สวยแน่
ไม่กิน
กินดิลองไปกินดิ
มันจบไม่สวยแน่ถ้าคุณกระโดดพลาด มันจบไม่สวยแน่ถ้าคุณกระโดดพลาด
ตายก่อนอ่ะ
มีคนอยากตายครับ เมื่อกี้ผมได้ยินแว่วๆ
อยากตายให้เราเรียกเราขอเราพระเจ้า
ผมไม่คิดเลย
ตอนนั้นไม่น่าเราไปเจอ
อ่า
สิบห้าสี่จอยกันได้รู้เปล่า
อ่า
จริง ความจริงไม่ต้องโหลดก็ได้สี่หนึ่งอ่ะมา
เอาละครับตอนนี้เราก็วางลาวาลงไป
จอยกัน โหลดแมป
พอวางเสร็จแล้ว คุณก็ทำไปกระโดดนะครับ
ไม่ไม่ต้องหรอกใช้สิบห้า
กระโดดไม่ถึงต้นไม้ก็แพ้
ใช้สิบห้าเล่นสิบห้า
เอาละครับผมจะวางป้ายเพื่อปล่อย stage นะครับ ว่า เออ ที่ผมทำนะครับ มีสาม stage นะครับผม
อืม
สรุปเราก็ต้องรอโหลดอีกเหรอ
อันนี้คือ win ครับ
ไม่ไม่ต้องแล้วเดี๋ยว
V W
มาไม่ต้อง
I N
โหลดแบบใหม่อ่ะ
มาองศาเข้าเซิร์ฟมาเลย
stage three อยู่ตรงไหน
ใช้ไหมครับเก่า
สิบห้าก็ลบไปแล้ว
โอ้ ต้นไม้ ต้นไม้ เออ ผมไม่อยากเผาป่า
โอ้
แต่ว่ามันต้นมันต้นไม้ต้นนี้มันคือสำคัญ สักครู่ครับ ขอดับไฟ
ไม่รู้ไปเอา
เท่านี้ผมก็วาง stage เสร็จเรียบร้อยทั้งสาม stage แล้วนะครับอย่างที่เห็นนะครับ
ไปโหลดเลยเดี๋ยวส่งให้หน่อย
โอเคครับ
มันโหลดไม่ได้
เท่านี้ก็ผมวางทอดเรียบร้อยแล้วครับ
งั้นเดี๋ยวเราส่ง
ก็สวัสดีครับ